บันไดที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้ครับ นี่มันเทลบันได <laughs> เทลบันไดชัดๆ
โห
ใกล้สุดแล้ว
เดี๋ยวนั้นก็หมดใช่ป่ะ
เออ ใกล้สุดแล้วใกล้สุดแล้ว กันเนต <laughs> เมื่อกี้ลื่นตรงน้ำตก กล้องแทบร่วง <laughs> ลื่นจริงๆฝนมันเมื่อวานมันตกหนักครับ วันนี้น้ำมันเลยเยอะมาก เยอะเป็นพิเศษอย่างครั้งที่แล้วมาสำรวจเนี่ยไม่มีน้ำเลย ตรงทางเดินที่ข้ามห้วยกันเมื่อกี้มีแต่หินลอยไง ตอนนี้มันมีน้ำ <laughs> น้ำมันเยอะมากมัน ทำให้ลื่นเป็นพิเศษครับ
ได้เนี่ย ผิดไหม
ให้กล้วยเลดไดด้วยเลดไดกล้วยเปล่า
เหมือนบันไดบ้านไม่มีบันไดหนีไฟเหรอ เฮีย
<laughs> นี่มันเทลบันได
นี่ ไปดูถ้าจะซ้อมแบบนี้เนี่ยนะ กูไปขึ้นบันไดหนีไฟที่ออฟฟิศกูดีกว่า แม่งอารมณ์เหมือนกันเลย
<laughs> ทำไมกูหา <laughs> นี่เราผ่านบันไดมาแล้ว 50% ครับ
แต่50ที่เหลือนี่เหี้ยมากเลยนะ
50ที่เหลือก็ชันไปเหอะ เป็นอย่างนี้ตลอดทางเฮ้ยนี่เขามีเชือกให้แล้วนะครั้งที่แล้วมาไม่มีเชือกด้วยนะ ถือว่ายังปานี อันซ้ายเด้อ นับถือเลยเจ้าหน้าที่แบกเหล็กแบกไม้ขึ้นมาทำเนี่ยสุดยอด เอามาทำยังไงเนี่ย <laughs> พุ่งอยู่แล้ว วู้ วู้ฮู้
ผมไปโกอิดกแบบ ที่เบื้องสูงนี่ โคตรเฟี้ยวอ่ะ สวยมากเลยนี่ แต่เหนื่อยวันนี้ ขึ้นแบบกู ภาษาเราจะ มาลำบากไง
อยู่บ้านดีๆไม่ชอบ ข้างบนนี้เป็นจุดพักชมวิวนะครับ ตรงนี้ก็มีอีกไม่เยอะแล้ว ข้างบนสวย
แหนมด้วยเหรอ
<laughs> สุดแล้วสุดแล้ว
โดนหลอกมั้ง เดี๋ยวนะเราไปทางไหน
ตรงไปนั่นแหละ
กูดูซิว่า กูมาฮ่องกงร้อยป่ะเนี่ย มันขึ้นยังไหมเปียก
ฮะ
ขึ้นอีกหน่อยป่ะ
ขึ้นอีกหน่อยนึง